เฉลยข้อสอบ o-net คณิตศาสตร์ม.6 ปี 2564 ข้อ 19 และข้อ 24 มาดูข้อ 19 กันเลยนะคะ ข้อ 19 โจทย์ถามว่าการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของเลขคณิต มัธยฐาน ฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ ตรงกับข้อใด เราอันดับแรกนะคะ เราจะเรียงลำดับข้อมูลจากตรงนี้ก่อน ก็จะได้เป็นข้อมูลชุดนี้ขึ้นมานะคะ หลังจากที่เราเรียงแล้ว เราจะมาหาค่ามัธยฐาน ค่ามัธยฐานนะคะ เป็นตัวกลางของข้อมูลก็คือ 30 นะคะ ส่วนฐานนิยมนะคะ เป็นตัวที่ซ้ำกันมากที่สุดนะคะ ก็คือ 30 นะคะ จากนั้นเราจะมาหาค่าเฉลี่ยของเลขคณิตนะคะ สูตรของค่าเฉลี่ยของเลขคณิตก็คือ x bar เท่ากับ ซิกมา xi ส่วน n แล้วก็จะมาแทนค่านะคะ หลังจากที่เราแทนค่าเสร็จก็จะมาหารด้วย 11 นะคะ 11 มาแต่ไหน 11 มาจากข้อมูลชุดนี้นะคะ ว่ามีกี่ตัว แล้วก็มาหารกัน ข้อมูลชุดนี้บวกกันเสร็จแล้ว มันก็จะได้เป็น 275 หาร 11 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 25 สรุปได้ว่านะคะ มัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ก็คือ 30 นะคะ ฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ก็คือ 30 เหมือนกัน ค่าเฉลี่ยของเลขคณิตเท่ากับ 25 ดังนั้นนะคะ เราจะมาตอบข้อ 3 นะคะ คือข้อนี้ ข้อนี้เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ ค่ะ ข้อ 24 นะคะ ข้อมูลเชิงประมาณชุดหนึ่งนะคะ ได้กลุ่มตัวอย่าง 10 ตัวก็คือดังนี้เลยนะคะ โจทย์ถามว่า ถ้าเพิ่มตัวอย่างอีก1ตัว ซึ่งมีข้อมูลเป็น 125 แล้วค่าวัดทางสถิติในข้อใดจะเปลี่ยนไป เราจะมาดูข้อมูลชุดใหม่กับชุดเดิมก่อนนะคะ ข้อมูลชุดเดิมนะคะ ก็จะเป็นเหมือนในโจทย์เลย แต่ข้อมูลชุดใหม่ก็จะเพิ่ม 125 ขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะ เราจะมาหาค่าพิสัยค่ะ ค่าพิสัยของข้อมูลชุดเดิมกับข้อมูลชุดใหม่นะคะ ค่าพิสัยคือค่าสูงสุดนะคะ ลบค่าต่ำสุด ก็จะค่าสูงสุด ลบค่าต่ำสุดนะคะ ก็จะเป็น 150 ค่ะ ลบ 90 นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกันเลย ข้อมูลชุดใหม่กับข้อมูลชุดเดิม ก็จะได้เท่ากับ 60 นะคะ ต่อไปเราจะมาดูฐานนิยมค่ะ ฐานนิยมคือข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดในข้อมูลชุดนี้นะคะ ว่าตัวไหนมาซ้ำกันเยอะมากที่สุด ซ้ำเยอะก็จะเป็น 120 นะคะ หลังจากที่เราดูค่าพิสัยกับฐานข้อมูลมาแล้ว 2 ตัวนี้ซ้ำ เราจะมาตัดช้อยออกกันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ มันซ้ำกันก็ยังไม่ใช่นะคะ แต่มันจะเหลือ 3 ตัวเลือก เราจะมาดูค่ามัธยฐานกันค่ะ ค่ามัธยฐานคือค่าข้อมูลตรงกลาง ก็จะได้ 120 บวก 130 หาร 2 เท่ากับ 25 ของข้อมูลชุดเดิมนะคะ เราจะมาดูข้อมูลชุดใหม่กันค่ะ ข้อมูลชุดใหม่ก็จะเหมือนกันเลย 120 บวก 130 หาร 2 ก็เท่ากับ 25 ข้อนี้คำตอบก็ตรงกัน เราก็จะมาเลือกตัดช้อยออกนะคะ ต่อไปเราจะมาดูหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ค่าเฉลี่ยของเลขคณิต ก็จะมีสูตรเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น x bar เท่ากับ sigma xi ส่วน n นะคะ สูตรเหมือนกันเลย เอาข้อมูลชุดเดิมและชุดใหม่นะคะ มันแบ่งกันอยู่นะ นำมาบวกกันนะคะ ของข้อมูลชุดเดิมนะคะ บวกกันเสร็จแล้วจะได้ 1,250 หาร 10 นะคะ ก็จะได้ x bar เท่ากับ 125 ชุดใหม่นะคะ ก็จะเพิ่ม 125 ขึ้นมา บวกกันเสร็จแล้ว ชุดใหม่ก็จะได้ 2,375 หาร 11 นะคะ x bar ก็จะเท่ากับ 125 นะคะ ก็จะสรุปได้ว่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ ตัวเลขที่บอกว่าข้อมูลกระจายห่างจากค่าเฉลี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่าแค่ไหน ข้อนี้จำนวนต่างกันก็คือ 10 แล้วก็ 11 นะคะ ตรงนี้เลยนี่ ดังนั้นนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนของมาตรฐานจึงเปลี่ยนไป ตอบข้อ 5 เลยนะคะ